อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @pk24 อย่าลืม @pk24
แมนยูส่อแห้วโอซิเมนหลังสื่อเผยเจ้าตัวอยากร่วมทีมนี้มากกว่า สื่อเยอรมันตีข่าววิกเตอร์โอซิเมนว่าที่ดาวซัลโวกัลโช่เซเรียอาอิตาลีฤดูกาลนี้ของนาโปลีต้องการย้ายกลับไปพิสูจน์ตัวเองในบุนเดสลีกาเยอรมันอีกครั้งและพร้อมตอบรับข้อเสนอจากบาเยิร์นมิวนิกแม้จะมีหลายทีมหัวแถวของพรีเมียร์ลีกต้องการตัวอยู่ก็ตาม ชื่อของกองหน้าทีมชาติไนจีเรียดังกระหึ่มในซีซั่นนี้ จากการกดไป 21 ลูกนำดาวซัลโวเซเรียอาแบบทิ้งห่างกองหน้าคนอื่น เช่นเดียวกันกับการยิงรวม 25 ประตูในทุกรายการของซีซั่นนี้ซึ่งเป็นการสานต่อมาตรฐานจากการยิง 18 ลูกในซีซั่นที่แล้ว โอซิเมนถูกเชื่อมโยงเข้ากับหลายสโมสรในพรีเมียร์ลีกเช่นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เชลซี อาร์เซนอล โดยนักเตะเผยเคยเกือบย้ายซบอาร์เซนอลในยุคอาร์เซนเวนเกอร์มาแล้วแต่ดีลก็มีอันต้องล่มไป อย่างไรก็ตามฟลอเรียน เฟตเทนเบิร์ก นักข่าวจากสกายดอชลันเปิดเผยว่าโอซิเมนอยากมาเล่นให้กับบาเยิร์นมิวนิกเพื่อพิสูจน์ตัวเองในลีกเยอรมันอีกครั้งหลังเคยล้มเหลวกับโฟบวกมาก่อนในช่วงปี 2016 ถึง 2018 แบบที่ลงสนาม 16 นัดยิงไม่ได้แม้แต่ลูกเดียว โดยบาเยิร์นของโทมัส ทูเคิลก็พร้อมจ่าย100 ล้านยูโรดึงตัวไปแก้ปัญหาขาดแคลนศูนย์หน้าตัวจบสกอร์ โอซิเมนต้องการและพร้อมสำหรับการย้ายไปยังบาเยิร์นมิวนิกในทันที เขาชื่นชอบบรรยากาศที่นั่นเขาเคยเล่นในบุนเดสลีกามาก่อนและเคยแจ้งเกิดกับโฟบวกไม่สำเร็จแต่เวลานี้วี่แววมันเปลี่ยนไปแล้ว รายงานเสริมว่าบาเยิร์นพร้อมยื่นข้อเสนอหลัก100 ล้านยูโรดึงโอซิเมนไปเป็นดาวยิงเบอร์หนึ่งแห่งอาเลียนอารีนา ภายหลังไม่อาจหาใครมาทดแทนการสูญเสียโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ได้เลย กระนั้นนาโปลียังต้องการค่าตัวของดาวยิงวัย 24 ที่ประมาณ 130 ล้านยูโร ไม่แพงอย่างที่คิดผอ.สื่อเยอรมันเผยตัวเลขเต็มๆที่แมนยูต้องจ่ายเพื่อคว้าตัวซาบิเซอร์ ใครคิดว่าบาเยิร์นมิวนิกจะมาขูดรีดบอกได้คำเดียวว่าราคาเป็นมิตรมากๆคริสเตียนโฟกหัวเรือใหญ่ของบิลสื่อกีฬาดังของเยอรมันออกมาเปิดเผยว่าบาเยิร์นมิวนิกตั้งค่าตัวในการขายมาเซลซาบิเซอร์มิดฟิลด์ที่ถูกปล่อยยืมมาอยู่กับแมนยูในช่วงเดือนมกราไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว นับตั้งแต่มาอยู่กับผีแดงซาบิเซอร์ก็เป็นกำลังหลักของสโมสรแม้จะมีบางเกมที่ต้องนั่งสำรองแต่เจ้าตัวก็สามารถลงมาเปลี่ยนเกมได้ ล่าสุดมีรายงานว่าแม้ตอนแรกโทมัส ทูเคิลแม่ทัพใหม่ของเสือใต้มีท่าทีอยากจะเก็บนักเตะเอาไว้แต่ล่าสุดมีการตั้งราคาซื้อขายเอาไว้ที่ 20 ล้านยูโรหรือประมาณ 754 ล้านบาทนั่นเอง สำหรับผลงานของมาเซล ซาบิเซอร์ในการย้ายมาอยู่กับแมนยูไนเต็ดหากนับถึงวันนี้ลงเล่นไปแล้วทั้งหมด 13 นัดซัดไป 1 ทำไป 3 ประตูกับอีก 1 แอสซิสต์ เดเคอาขึ้นแท่นเก็บคลีนชีตมากที่สุดในพรีเมียร์ลีก แมนยูไนเต็ดบุกเอาชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ 2-0 ในศึกพรีเมียร์ลีกวันอาทิตย์ที่ผ่านมา เก็บเพิ่มเป็น 59 คะแนนจาก 30 นัด รั้งอันดับ 3 ยึดพื้นที่แชมเปี้ยนส์ลีกอย่างเหนียวแน่น การที่ปีศาจแดงเก็บคลีนชีตได้ในเกมนี้ทำให้เดเคอาขยับไปรั้งตำแหน่งผู้รักษาประตูที่รักษาคลีนชีตมากที่สุดสำหรับฤดูกาล 2022-2023 ที่จำนวน 14 นัด นอกจากนี้จากการที่คริสเตียน เอริกเซนถูกส่งลงสนามเป็นตัวจริงแทนที่ของมาเซล เซบิเซอร์ที่เจ็บตอนวอร์มร่างกาย ยังทำสถิติใหม่ที่สุดยอดขึ้นมาด้วย โดยการที่บรูโน่ เฟร์นันด์ คาเซมิโร่และเอริกเซนลงสนามเป็นตัวจริงให้กับแมนยูไนเต็ดพร้อมกันแล้ว พวกเราจะไม่แพ้ โดยสถิติปัจจุบันที่ทั้ง 3 ลงพร้อมกันในทุกรายการตอนนี้คือ 17 เกม ในฐานะตัวจริง แมนยูไนเต็ดเก็บชัยชนะได้ถึง 15 และเสมอเพียงแค่ 2 คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ชนะมากถึง 88% ส่วนเกมที่อาร์เซนอลทีมจ่าฝูง ฟอร์มยังสะดุดต่อเนื่อง หลังทำได้แค่บุกไปเสมอกับเวสต์แฮมยูไนเต็ด 2-2 ทั้งที่ขึ้นนำไปก่อน 2-0 เกมนี้มากินโอเดการ์ดกองกลางตัวเก่งของทีมทำไป 1 ประตู และเป็นประตูที่ 8 ที่ยิงนอกบ้านในซีซั่นนี้ทำให้เจ้าตัวเป็นกองกลางอาร์เซนอลที่ทำประตูนอกบ้านได้มากที่สุดในประวัติศาสตร์สโมสรต่ออีกหนึ่งฤดูกาล อาร์เซนอลมี 74 คะแนนจาก 31 นัดรั้งจ่าฝูงนำหน้าอันดับ 2 แมนซิตี้อยู่ 4 แต้ม และแข่งมากกว่า 1 นัด เอริก เทนฮากผู้จัดการทีมแมนยูไนเต็ดคาดหวังว่ามาเซล ซาบิเซอร์จะไม่เป็นอะไรมาก หลังเจ็บก่อนเกมฟอเรสต์เมื่อวันอาทิตย์ ซาบิเซอร์ได้รับบาดเจ็บระหว่างวอร์มก่อนเกมทำให้เอริกเซนได้ลงตัวจริงแทนในศึกพรีเมียร์ลีกนัดที่แมนยูบุกชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา เขามีปัญหาในระหว่างการวอร์ม เราไม่ต้องการเสี่ยง เรามีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บกันอยู่แล้ว เราจะรอดูกันวันจันทร์ หวังว่าจะไม่ใช่อาการบาดเจ็บที่รุนแรง ทั้งนี้ซาบิเซอร์กำลังทำผลงานได้ดีอย่างต่อเนื่องในช่วงหลัง เพิ่งเหมาคนเดียว 2 ประตูในเกมยูโรปาลีกรอบก่อนรองชนะเลิศนัดแรกที่เสมอเซบีย่ามา 2-2 เมื่อกลางสัปดาห์ ส่วนนัด 2 ต้องไปเยือนที่สเปนในวันพฤหัสที่ 20 เมษายน ปัจจุบันเทนฮากปวดหัวกับผู้เล่นในทีมหลายคนที่กำลังบาดเจ็บ ไม่ว่าจะเป็นลิซันโดมาร์ติเนส ลาเฟวาราน กอตแม็กโทมิเน่ ลูคชอ ดอนนี่ฟันเดเบก ทาเลลมาเลเซีย อเลฮันโดกานาโช ฟิลโจน ทอมฮีตัน และมาคัส แรดฟอร์ด แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรดังแห่งพรีเมียร์ลีกให้ความสนใจจะยื่นข้อเสนอซื้อตัวอักเซล ดีซาซี่เซนเตอร์ฮาล์ฟฝรั่งเศสของโมนาโก ทีมดังในศึกลีกเอิงฝรั่งเศสไปเสริมแกร่ง ในช่วงซัมเมอร์นี้ เทนฮากจับตาดูฟอร์มการเล่นของปากกาหลังวัย 25 มาสักพักแล้ว และได้ส่งแมวมองติดตามฟอร์มอย่างต่อเนื่อง ซึ่งได้รับคำแนะนำว่าให้รีบเซ็นสัญญาดีซาซี่ทันที เทนฮากกำลังต้องการกองหลังรายใหม่เข้ามาเสริมทัพให้กับแมนยู เนื่องจากมีแค่ราฟาเอล วาราน ลิซันโด มาร์ติเนสเพียง 2 รายเท่านั้นที่ไว้ใจได้ ขณะที่แฮร์รี่ แม็กไกวร์ เอริกไบยี่ วิกตอร์ เดเดเลฟ และฟิลโจนยังมีอนาคตไม่แน่นอน ฤดูกาลนี้ดิซาซี่มีสัญญาจนถึงปี 2025 สร้างผลงานให้กับโมนาโกได้อย่างยอดเยี่ยม จากการลงเล่นรวมทุกรายการ 41 นัด ซัดไป 4 ประตู รวมถึงยังติดทีมชาติฝรั่งเศสชุดใหญ่มาแล้ว 3 เกมด้วยกัน นอกจากแมนยูแล้วเชลซีและแมนซิตี้ก็ให้ความสนใจในตัวแนวรับรายนี้เช่นกัน ดิโอโก ดาโลฟูลแบ็กของปีศาจแดงแมนยูไนเต็ดออกมาเปิดเผยว่ามีความสุขมากกับการทำประตูแรกในพรีเมียร์ลีกในวันที่ลงสนามครบ 100 นัดให้กับสโมสร ในเกมบุกชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ 0-2 มันเป็นวันที่มีความสุขสำหรับผม การได้เล่นให้กับสโมสรแห่งนี้เป็นเรื่องที่น่ายินดีเสมอ เราแสดงให้เห็นถึงบุคลิกและคาแรคเตอร์ของเราในวันนี้ เรามีความนิ่งและคุมเกมได้ทั้งหมด ผมโชคดีที่ได้เล่นแบ็กซ้ายบ่อยครั้งกับมิลานตอนถูกยืมตัว มันไม่ใช่เรื่องใหม่สำหรับผม ผู้จัดการทีมรู้ดีว่าผมมีความสุขที่ได้ช่วยทีม ผมแค่พยายามทำให้ดีที่สุด เมื่อถูกถามถึงการฉลองประตูของเขาหลังการทำลูกแรกในพรีเมียร์ลีกได้ ดาโลตอบว่า มันเป็นการปลดปล่อยอารมณ์มากกว่าการทำประตูได้ก็คือช่วงเวลาที่เกิดขึ้นของประตู เราต้องการให้เกมมันง่ายขึ้น กับสกอร์ขึ้นนำ 1-0 โดยเหลือ 10 นาทีมันเหมือนสงคราม มันจึงเป็นการมาที่ถูกจังหวะ ในเกมที่จะพบกับเซบีย่าในศึกยูโรปาลีก ต่อด้วยไบรตันในศึกเอฟเอคัพ ดาโลเปิดเผยว่า มันเป็นสัปดาห์ใหญ่ 2 เกมชี้ขาด เราต้องการอยู่ในตำแหน่งที่ต่อสู้เพื่อลุ้นแชมป์ ตอนนี้เรามีโอกาสเข้าใกล้นัดชิงชนะเลิศ เราหวังจะชนะทั้ง 2 เกมนั้น บรูโน่ เฟร์นันด์กองกลางแมนยูไนเต็ดออกมายอมรับว่าตนแซวเกรอสนาวาสผู้รักษาประตูฟอเรสต์ว่าเซฟแต่ละลูกยิงของเขาจนไม่มีชื่อทำประตูในเกมบุกชนะถึงถิ่นซิตี้กราวด์ 0-2 สิ่งสำคัญที่สุดคือใครจะมาแทนที่เขาที่ทำผลงานได้ดี เราไม่ได้มีแค่ 11 คน สิ่งเหล่านี้สามารถเกิดขึ้นได้ พวกเขาคือหนึ่งในทีมที่มีตัวสำรองที่สามารถสร้าง Impact ได้มากที่สุด ดังนั้นทุกคนจึงต่างพร้อม ผมพูดกับเกรอสนาวาสว่าเขาเซฟแต่ละลูกยิงของผม แต่ผลการแข่งขันเป็นสิ่งสำคัญที่สุด เราต้องการไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาลหน้า ผมต้องการทำประตูนะ แต่ทีมก็ต้องมาก่อน ส่วนเดียโกดาโลกล่าวว่า มันพิเศษ ช่วงเวลาของประตูก็สำคัญเหมือนกัน สกอร์ 2-0 ทำให้เล่นได้ง่ายขึ้น มันพิเศษเสมอกับการทำประตูให้กับสโมสรนี้ มันเป็นเรื่องเล็กๆของเรา กับการฉลองด้วยการจับมือกับอันโตนี เขาเองก็มีเกมที่ยอดเยี่ยมเช่นกัน เขาได้รับรางวัลจากความพยายามตลอดทั้งฤดูกาล รอยคีนออกโรงยกย่องดาวเตะแมนยูไนเต็ดสำหรับผลงานที่น่าทึ่งในเกมชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ 2-0 ในศึกพรีเมียร์ลีกวันอาทิตย์ที่ผ่านมา รอยคีนตำนานผีแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกล่าวยกย่องบรูโน่ แฟร์นันด์สำหรับผลงานที่ยอดเยี่ยมของเขาในเกมพรีเมียร์ลีกที่แมนยูชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ 2-0 ปีศาจแดงได้ประตูออกนำไปก่อนจากอันโตนีนาทีที่ 32 ก่อนเดียโกดาโลจะมาซัดลูกที่ 2 นาทีที่ 76 โดยบรูโน่ แฟร์นันด์วัย 28 สร้างผลงานได้ดีกับทีม แม้จะทำประตูไม่ได้ก็ตาม แต่เขาก็สร้างโอกาสได้ 5 ครั้ง จ่ายบอล 42 ครั้ง วิ่งกว่า 9.6 กิโลเมตร มากที่สุดสำหรับผู้เล่นทุกคนในสนาม เมื่อถูกถามเกี่ยวกับบรูโน่ รอยคีนบอกกับ Sky Sports ว่า ยอดเยี่ยม ผมคิดว่าเขาเป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมจริงๆ เขาผิดหวังที่ยิงประตูไม่ได้อย่างเห็นได้ชัด แต่คุณภาพในการจ่ายบอลในกรอบเขตโทษ ถ้าคุณเป็นกองหน้า ถ้ามีเพื่อนร่วมทีมแบบเขามันคือความฝัน เมื่อคุณวิ่งและเขาส่งบอลมาให้ เขามีความสัมพันธ์ที่ดีกับคริสเตียน เอริกเซนและคนอื่นๆรอบตัวเขา ผมคิดว่าเขามีคุณภาพอย่างแท้จริง